ราคเปยยาล 117 ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญธรรม8ประการ เพื่อรู้ยิ่งราคะ ความกำหนัด ธรรม8ประการอะไรบ้าง คือ 1. สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ พยายามชอบ 7. สัมมาสติ ระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ 118 ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญธรรม8ประการ เพื่อรู้ยิ่งราคะ ธรรม8ประการอะไรบ้าง คือ 1. ภิกษุรูปหนึ่งมีรูปสัญญาภายใน เห็นรูปภายนอกขนาดเล็ก มีสีสันดีหรือไม่ดี ครอบงำรูปเหล่านั้นได้ มีสัญญาอย่างนี้ว่า เรารู้ เราเห็น 2. ภิกษุรูปหนึ่งมีรูปสัญญาภายใน เห็นรูปภายนอก ขนาดใหญ่ มีสีสันดีหรือไม่ดี ครอบงำรูปเหล่านั้นได้ มีสัญญาอย่างนี้ว่า เรารู้ เราเห็น 3. ภิกษุรูปหนึ่งมีอรูปสัญญาภายใน เห็นรูปภายนอก ขนาดเล็ก มีสีสันดีหรือไม่ดี ครอบงำรูปเหล่านั้นได้ มีสัญญาอย่างนี้ว่า เรารู้เราเห็น 4. ภิกษุรูปหนึ่งมีอรูปสัญญาภายใน เห็นรูปภายนอก ขนาดใหญ่ มีสีสันดีหรือไม่ดี ครอบงำรูปเหล่านั้นได้ มีสัญญาอย่างนี้ว่า เรารู้ เราเห็น 5. ภิกษุรูปหนึ่งมีอรูปสัญญาภายใน เห็นรูปภายนอกที่เขียว มีสีเขียว เปรียบด้วยของเขียว มีสีเขียวเข้ม ครอบงำรูปเหล่านั้นได้ มีสัญญาอย่างนี้ว่าเขารู้ เขาเห็น 6. ภิกษุรูปหนึ่งมีอรูปสัญญาภายใน เห็นรูปภายนอกที่เหลือง มีสีเหลือง เปรียบด้วยของเหลือง มีสีเหลืองเข้ม ครอบงำรูปเหล่านั้นได้ มีสัญญาอย่างนี้ว่าเรารู้ เราเห็น 7. ภิกษุรูปหนึ่งมีอรูปสัญญาภายใน เห็นรูปภายนอกที่แดง มีสีแดง เปรียบด้วยของแดง มีสีแดงเข้ม ครอบงำรูปเหล่านั้นได้ มีสัญญาอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็น 8. ภิกษุรูปหนึ่งมีอรูปสัญญาภายใน เห็นรูปภายนอกที่ขาว มีสีขาวเปรียบด้วยของขาว มีสีขาวเข้ม ครอบงำรูปเหล่านั้นได้ มีสัญญาอย่างนี้ว่าเรารู้เราเห็น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญธรรม8ประการนี้ เพื่อรู้ยิ่งราคะ119 ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญธรรม8ประการเพื่อรู้ยิ่งราคะ ธรรม8ประการอะไรบ้าง คือ 1. ภิกษุผู้มีรูปเห็นรูปทั้งหลาย 2. ภิกษุผู้มีอรูปสัญญาภายใน เห็นรูปทั้งหลายภายนอก 3. ภิกษุเป็นผู้น้อมใจไปว่า งาม เท่านั้น 4. ภิกษุบรรลุอากาสานัญจายตนะฌาน โดยกำหนดว่า อากาศหาที่สุดมิได้ อยู่ เพราะล่วงรูปสัญญา ดับปฏิฆสัญญา ไม่กำหนดนานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวง 5. ภิกษุล่วงอากาสานัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌานโดยกำหนดว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้อยู่ 6. ภิกษุล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุอกินจัญญายตนะฌานโดยกำหนดว่าไม่มีอะไรอยู่ 7. ภิกษุล่วงอกินจัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานอยู่ 8. ภิกษุล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญธรรม8ประการนี้ เพื่อรู้ยิ่งราคะ 120-146 ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญธรรม8ประการ เพื่อกำหนดรู้ราคะ เพื่อความสิ้นราคะ เพื่อละราคะ เพื่อความสิ้นไปแห่งราคะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งราคะ เพื่อความคลายไปแห่งราคะ เพื่อความดับไปแห่งราคะ เพื่อความสละราคะ เพื่อความสละคืนราคะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญธรรม8ประการนี้ เพื่อความสละคืนราคะ 147 ถึง 162 ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญธรรม8ประการเพื่อรู้ยิ่งโทสะ ความคิดประทุษร้าย เพื่อกำหนดรู้โทสะ เพื่อความสิ้นโทสะ เพื่อละโทสะ เพื่อความสิ้นไปแห่งโทสะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งโทสะ เพื่อความคลายไปแห่งโทสะ เพื่อความดับไปแห่งโทสะ เพื่อความสละโทสะ เพื่อความสละคืนโทสะ โมหะ ความหลง โกธะ ความโกรธ อุปนาหะ ความผูกโกรธ มัคคะ ความลบหลู่คุณท่าน ปราสะ ความตีเสมอ อิสสา ความริษยา มัจฉริยะ ความตระหนี่ มายา มารยา สัทยะ ความโอ้อวด ธัมภะ ความหัวดื้อ สารัมภะ ความแข่งดี มานะ ความถือตัว อติมานะ ความดูหมิ่นเขา มัทะ ความมัวเมา ปมาทะ ความประมาท ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญธรรม8ประการนี้ เพื่อความสละคืนปมาทะ ราคปยานจบ อัฏฐกนิบาตจบบริบูรณ์